วันนี้เราจะมาทำครัวซองแบบขี้โกงกันนะเพราะเราไม่นวดแป้งเองเราซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยได้มาต้องแช่ช่องฟรีซไว้นะตอนที่เอามาทำละลายความจริงตอนละลายไม่เกินยี่สิบห้านาทีแต่เราลืมทิ้งไว้เกือบสี่สิบห้านาทีแน่ ซึ่งมันก็จะนุ่มๆนิดนึงนะแต่เราจะเข้าเตาอบตรงนั้นกันวอร์มเตาไว้ละ ตอนนี้ก็เอาน้ำมาวางตะแกรงเอาไว้โอ้โหคือบอกว่ามันนิ่มเกือบเละเลยเพราะเราบอกปล่อยนานเกินไปอันนี้ข้อเสียนะ เขาบอกให้วางห่างๆเดี๋ยวน้องจะโตขึ้นในเตา อบไม่เกินยี่สิบห้านาทีทุกสามถึงห้านาทีต้องมาดูบ่อยๆโอ้ยน้องโตแล้วโตแล้วมองไปเหมือนไดโนเสาร์เลยอะน่ารักดีมันดูไม่เป็นเหมือนครัวซองสวยๆที่ขายตามร้านเลยอาจจะเป็นเพราะว่านิ่มเละเกินไป อบออกมาแล้วแล้วก็พลิกบ่อยๆ พอดูให้เหลืองๆนะ อบต่ออบต่อ ออกมาแล้วเดี๋ยวทำนี่แหละอยากทำครอฟเฟิลแต่เตาไม่มีทำแบบเนี้ยเลยเป็นตัวเปล่าแบบนี้เลย เราอาจจะไม่สวยหน่อยนะเพราะว่า ออกมานานเกินไปมันเลยเสียทรงแต่ก็กรอบนอกนุ่มในใช้ได้อยู่ เราทาเนยนิดนึงเพิ่มความหอม นี่โปะแยมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่หน้าตาดูไฮโซขึ้นมาทันที รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะเพื่อนๆลองทำกันดูได้เลย ครัวซองแบบนี้